ต่อไปนี้ถ้าเกิดถ้าเกิด คุณมีผมไปนะ ถ้านับจากนี้ไปผมอยู่ข้าง ไม่ว่าคุณดวงซวยขนาดไหน ผมจะไปช่วย ไม่ว่าจะช่วยไม่ว่าคุณจะเจ็บตัวขนาดไหนจะช่วยถึงเวลา
อืม
อย่างน้อยที่สุดแล้วนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำครับ
อุ๊ย
ถ้าเกิดว่า พวกเราลอง ลองคบกันหน่อยนะครับ
คิดดูดีๆแล้วลองดูก็ได้ค่ะ
ลองดูนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมไม่รับประกันว่าความดวงซวยคุณจะลดลงนะ แต่นะถ้าเกิดคุณดวงซวยขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วผมยังอยู่ ผมจะไปช่วยคุณ อย่างไวเลยล่ะ
ถ้ามันช่วยลดลงได้ก็ดีค่ะแต่ถ้ามันช่วยไม่ได้ก็ สวย
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยถ้าเกิดผมแชร์ความดวงซวยจากคุณสักนิดหนึ่งก็ยังดี แบ่งเบาภาระความซวยนะครับ
<laughs>